สวัสดีครับ ชาวคริปโตคาไทยนะครับผม ข่าวสองสามวันที่แล้วน่าจะไปดูช่องอื่นกันมาแล้วเนาะอันนี้เป็น ในมุมมองของผมเนาะ ไม่ได้เป็นการชวนลงทุนนะครับ แค่ เป็นความเห็นส่วนบุคคล เรื่องแรกนะครับผม Car Workshop นะครับ ตอนนี้ สี่สิบ ตัวอู่เนาะ ประมูลหมดไปหมดละ มาดูผลที่ได้นะครับผม อันเนี้ย เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนหน้านี้ อันเนี้ย วัน สุดท้ายก่อน อู่ จะประมูลอู่สุดท้ายเราเป็นสี่สิบเนาะ อันเนี้ยผมยังจะได้ แปดจุดสองเจ็ด หกจุดสามสี่ แปดจุดสองเจ็ด สี่จุดหกแปด นะครับ พออู่สี่สิบอู่เพิ่มเป็น อ่าขอโทษ จากยี่สิบเป็นสี่สิบ ค่าตอบแทนผม หารสอง หารสองไม่เท่าไหร่ครับ เกมปิดฟังก์ชัน Unbox เท่ากับว่า คุณล่าสุดที่ประมูล ยี่สิบ อู่ เนี่ยล่าสุดนะ รายได้คุณนะ เนี่ยอันนี้ของผมมันโดนหารสองมาแล้วเนาะ มันจะคงที่แล้วมีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วย เพราะว่า คนเอารถไปฟิวชั่นกัน โอเคอันนี้เรื่องแรกนะ เรื่องสองนะครับผม อายุรถ อันนี้มันจะมียี่สิบ day สามสิบ day ประมาณนี้บาบา อันเนี้ย ค่าตอบแทนที่เขาให้อ่ะ อันนี้ในกรณีที่คุณเล่น virtual นะไม่ก็ quick ซึ่ง เดี๋ยวไปดูกัน มีอยู่คันนึงวันนั้นผมแบบ เอ่อ รู้ข่าวแล้วครับผมแต่ว่าแบบ ขอลองของหน่อยดิ อันเนี้ยประกาศวันแรกเลยผมกดเนี่ย virtual เลยนี่อันนี้ผมกด quick นะเออแบบ เออเอาเงิน เอาเหรียญนะ คืนภูหน่อยเว้ยเออหนึ่งเหรียญน้ำมันก็เติม ถ้าเขา ได้กำไรมา ศูนย์จุดห้า นะฮะ ผมก็เลยเอ้ยแม่งไม่ได้แล้วว่ะ อันนี้เอ่อคันอื่นๆเนาะเดี๋ยวพาไปดู ที่ผมตอนนั้นกดเอ่อแจ้งก่อน เออรถอายุน้อยๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยสี่คันนี้เนาะ ผมกด Quick Rate นะ รายได้จะประมาณนี้ ที่ได้มา income เยอะนะ คันต่อไปนะครับ ก็โอเค ดีว่ะ ผมถือว่าเออ หนึ่งไอตัวหนึ่งซีคาคืนภูไปแล้วเขาให้อย่างเงี้ย reward มาครับผม อ่ะคันสาม ถือผมถือว่าโอเคนะ อันนี้คันสี่ อันนี้ก็ยังเป็น กด quick race อยู่นะครับผม มาพอมาเป็นไอ้พวกนี้ อายุเยอะ ไหนขอดูซิ ห้าสิบ day เนาะตอนนี้ อ่ะอันนี้อยู่ในอยู่ในข่ายแล้ว เนี่ย virtual race ใช่ไหมเห็นไหม ผมกด quick มันเริ่มลดลงลดลงนะ สักพักผมก็เลยไม่เอาละ วิ่งเองดีกว่า กดเองเลยครับผมไอหมายถึงว่าเล่น พี วี ซี อ่าใน emulator หรือมือถืออะไรก็อ่าแล้วแต่ครับผม อันนี้เห็นไหมก็ยังโอเคนะ เล่นเองผมว่าพอมีฝีมือระดับหนึ่ง มาคันนี้ เนี่ยอายุมันเยอะเนาะ เนี่ยตอนนั้นกดไอตัว Quick Race อ่ะโอ้โหสิบเอ็ดนะเล่นมือก็ได้วะสิบเก้า สิบเจ็ด สิบสองประมาณนี้ คันนี้เหมือนกันครับ วันนั้นเนี่ยโอ้โหเล่นให้ผมอย่างเงี้ยอ้าวเล่นเองก็ได้วะ เออผมก็โอเคอยู่นะยี่สิบนิดๆประมาณนี้ เมื่อวานนี่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวมาดูคันนี้ เอ่อ ไอ้วันนั้นอะไอ้คันไอ้ตัว คันนี้ครับ มันโดน nerf เนาะ ผมก็เลยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเล่นเองอยู่อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมประมาณนี้ยี่สิบก็ยี่สิบบวกลบครับประมาณนี้แต่นี่มีประเด็นตรงนี้นิดนึง เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูคลิป แม่แบบ ผมนี่แบบ ไปดูกันด้วยกันนะครับ
จะได้ว่าผมเล่นแม่ง
แจ้งก่อนอันนี้คลิปผมเอาไว้จะทำให้เพื่อนดูเออว่าแบบเออไม่เล่นได้เยอะนะประมาณนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูฮะ
พอได้ผม
นี่ nerf ยัน เห็นไหม โห nerf ยัน พี วี ซี ครับผม ผมแบบ หรือผมอ่อนวะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว เนี่ยสี่คันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวผมเล่นมือเองเนี่ยเดี๋ยวผมมาดูอีกได้แม่ง nerf ยัน พี วี ซี หรือเปล่าวะเนี่ย เว้ย โอเคครับแล้วก็ มัน unblock ไปได้แล้วเนาะเดี๋ยวพาไปดูไอตัว Marketplace เลย ห้าร้อยสี่สิบสี่คาเข้าตอนนี้เนาะ ผมขอ refresh นิดนึง คันละแปดร้อยกว่าบาท เอ่อไม่ได้ชวนลงทุนครับผม เอ่อโดยส่วนตัวผมละ ไอ้รถผมที่มีอยู่ในเนี้ย พอละ ถ้าบอกกันแล้ว ถ้าผมโดน nerf ใน พี วี ซี อีกนะ ไอ้แบบคลิปเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะ เอ่อ ไอ้คันเนี้ย ผมขอเก็บไว้ทำคอนเทนต์แล้วกัน ผมจะดึงอายุจนแบบแม่งเกมพังเลยอะจริง เอ่อคันเนี้ยเดี๋ยวตอนไฟไหม้ ผมก็ไม่รู้ตอนนั้น Marketplace ไอ้ลดราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวเอามาตีชนเลยดีกว่า โอเคครับผม ก็ มีอะไรพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ผมก็รู้เท่าที่รู้ระดับหนึ่ง แต่จริงๆผม อ่านข่าวของตัวเกมเอ่อ เนี่ยซีคา Crypto Car เนี่ย ใช้คำว่า หาข่าววันละสามรอบอะ ก็เราจะพยายามอัปเดตตัวเองด้วยว่าคือ ไม่ให้มันตกข่าวอะเนาะ เพราะว่าในกลุ่มผมเห็นเยอะคือ เล่นเสร็จปุ๊บมามาโพสต์ถามอะไรประมาณนี้ ใช่ผมเข้าใจอยู่ บางคนเขาไม่มีเวลา ก็มาติดตามข่าวสารทาง YouTube อะไรประมาณนี้ ก็มีอะไรพูดคุยใต้คอมเมนต์ครับผม ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็ คอมเมนต์ดีๆก็มี คอมเมนต์ดีๆก็ไม่มี ก็ไม่ <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ
Everybody get your fucking hands up.